สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สาวสาพามาทำแกงกะทินะคะ แกงเผ็ดกระดูกหมูจ้ะ ให้พ่อบ้านค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ กระดูกหมูจ้ะพี่น้อง สาวสาใส่เป็นชิ้นแบบนี้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่สับค่ะ เพราะพ่อใหญ่เพิ่นฝรั่งที่นี่เขาสับแล้วเขาเพิ่นกินบ่เป็นไหมคะพี่น้อง เพิ่นจับกินเป็นชิ้นๆนะคะพี่น้องคะ พริกแกงเผ็ดกับกะทิเคี่ยวก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ใส่กระดูกหมูลงไปจ้า ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปจ้ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ คนอลงไปจ้ะ ใส่กะทิลงไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำลงไปจ้ะ น้ำล้างขวดกะทิค่ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าว เกลือ ผงรสดีค่ะ สามอย่างค่ะพี่น้องจ้ะ ปล่อยทิ้งเดือดไว้สักพักค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ สาวสาไม่ชิมนะจ๊ะ เฮ็ดให้พ่อบ้านค่ะพี่น้องจ้า แต่แซ่บแต่แซ่บหอมหอมพี่น้อง หอมมากเลย น่ากินมากค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คืออาหารเช้าของพ่อบ้านพรุ่งนี้นะคะ สำหรับพรุ่งนี้จ้ะ โหระพาค่ะพี่น้องจ๋า ใส่โหระพาค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือใส่โหระพานะคะ ใส่โหระพาลงไปจ้า หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้องจ๋า ปิดแก๊สค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะพี่น้อง อาหารเช้าของพ่อบ้านพรุ่งนี้ ฝากติดตามแน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามช่องช่องหน่อยๆของสาวสาเนี่ยคือค่ะ นี่นะคะพี่น้องจ๋า แกงเผ็ดค่ะ กระดูกหมูจ้า ทำง่ายๆค่ะ สไตล์สาวสานี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้าพี่น้อง แกงเผ็ดกระดูกหมูของสาวสาค่ะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่มาติดตามค่ะ สาวสาก็ทำไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมีคอนเทนต์หรอกค่ะ ฝากติดตามในเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากเพื่อเป็นกำลังใจสาวสาเนี่ยค่ะ สาวสาขอตัวกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า